เอานะครับ ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่อง Data Type แล้วก็ Variable หรือว่าชนิดข้อมูลแล้วก็ตัวแปรกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งชนิดข้อมูลในภาษา C นะครับ ประกอบไปด้วย int float double char แล้วก็ char ที่ติดสี่เหลี่ยม หรือที่เราเรียกกัน bracket นั่นเองครับ ซึ่ง int นะครับหมายถึงจำนวนเต็ม float double นะครับหมายถึงจำนวนจริง char นะครับหมายถึงอักขระ แล้วก็ char bracket นะครับหมายถึงใส่อักขระนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละตัวมันคืออะไรบ้าง เราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ int หรือว่าจำนวนเต็มนะครับ ซึ่ง int เนี่ยมันมาจากคำว่า integer นั่นเอง หมายถึงเลขที่ประกอบไปด้วย 0 ถึง 9 อาจจะมีเครื่องหมายบวกหรือลบก็ได้นะครับ ซึ่งช่วงข้อมูลแล้วก็ขนาดข้อมูลนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ สาเหตุที่ไม่ได้พูดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ออกข้อสอบนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดรู้ไว้ประกอบมันก็ดีเหมือนกันนะ ซึ่งตัวอย่างค่านะครับที่ใช้แทน int เช่น 0 1 2 3 แล้วก็ลบ 4 7 1 7 นั่นเองครับ ส่วนตัวอย่างการใช้งานนะครับ ที่มักจะใช้ int ในการเก็บค่านะครับ อย่างเช่นจำนวนวันที่ที่อยู่ในปฏิทินครับ ความสูงของเด็กชายก แล้วก็จำนวนขนมเค้กที่ขายได้ในร้านนะครับ มักจะใช้ int หรือว่าจำนวนเต็มในการเก็บนั่นเองครับ มาดูชนิดต่อไปกันดีกว่าครับ float double หรือว่าจำนวนจริงนั่นเองครับ ซึ่งหมายถึงเลขที่ประกอบไปด้วย 0 ถึง 9 แล้วก็มีจุดทศนิยม อาจจะมีเครื่องหมายบวกหรือลบก็ได้นะครับ ซึ่งช่วงข้อมูลนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้นั่นเองครับ ส่วนตัวอย่างค่าที่ใช้ float หรือ double ในการเก็บนะครับ อย่างเช่น 3.14 ลบ 5.02 แล้วก็ 7e 10 นะครับ ซึ่งหมายถึง 7 คูณ 10กำลัง 10 นั่นเองครับ ส่วนตัวอย่างในการใช้งานที่มักจะใช้จำนวนจริงในการเก็บนะครับ อย่างเช่น อุณหภูมิน้ำเดือดนะครับ เช่น 37.5 องศาเซลเซียสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมักจะใช้ float ในการเก็บนั่นเอง แล้วก็ต่อไปนะครับ ราคาสินค้าที่มีจุดทศนิยม แล้วก็ค่าเฉลี่ยจากผลรวมตารางหนึ่งนั่นเองครับ มาดูชนิดข้อมูลต่อไปนะครับ char หรือที่เราเรียกกันว่าอักขระนั่นเองครับ หมายถึงประกอบไปด้วยอักขระเพียง 1 ตัวเท่านั้น และอยู่ภายใน single quote เท่านั้นนั่นเองครับ ส่วนช่วงข้อมูลนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ ส่วนตัวอย่างค่าที่มักใช้อักขระในการเก็บนะครับ อย่างเช่น a หรือ 1 หรือเครื่องหมาย at ของอีเมลนั่นเองครับ ซึ่งหนึ่งในที่นี้นะครับไม่ได้หมายถึงชนิดจำนวนเต็มนะครับ แต่ว่าเป็นชนิดอักขระนะครับ สังเกตนะครับว่าทุกตัวนะครับจะมีเครื่องหมาย single quote คร่อมอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อบอกว่าตัวอักษรตัวนี้นะครับเป็นอักขระนั่นเองครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ อย่างเช่น เพศตามบัตรประชาชนที่แทนค่าด้วย m หรือ f สระในภาษาอังกฤษนะครับ a e i o u แล้วก็ตำแหน่งในบริษัทที่แทนค่าด้วย a m c ครับ มาดูชนิดต่อไปนะครับ ชนิด char bracket หรือว่าสายอักขระนั่นเองครับ ซึ่งสายอักขระนะครับ เกิดจากอักขระมากกว่า 1 ตัวมารวมกัน และอยู่ภายใน double quote เท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวอย่างค่านะครับ อย่างเช่นคำว่า hello หรือว่า 55 บวก หรือว่า t@t.com นั่นเองครับ สังเกตไหมครับว่าค่าทั้งหมดนะครับ มักจะอยู่ภายใน double quote เท่านั้นนั่นเองครับ ซึ่งสายอักขระนะครับ มักจะใช้เก็บค่าต่างๆ ดังนี้ครับ ชื่อวันใน 1 สัปดาห์นะครับ M O N T U E W E D แล้วก็ T H U ไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับ มักจะใช้สายอักขระในการเก็บชื่อภาพยนตร์ที่ฉายในช่วงนี้ อย่างเช่นซูโทเปียหรือว่าเอเลเจนนั่นเอง แล้วก็ตัวอย่างนะครับ เก็บชื่อนักคณิตศาสตร์อลันมาริสันโทริงนั่นเองครับ กฎในการตั้งชื่อตัวแปรภาษา C นะครับ 1. ตัวแปรนะครับต้องประกอบไปด้วย A ถึง Z ตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กนะครับ แล้วก็ 0 ถึง 9 แล้วก็ underscore เท่านั้นครับ ข้อที่ 2 ครับ อักขระตัวแรกต้องเป็น A ถึง Z ตัวใหญ่ตัวเล็ก หรือว่าเป็นเครื่องหมาย underscore เท่านั้นครับ ข้อที่ 3 นะครับ ห้ามตั้งชื่อตัวแปรที่มีเว้นวรรคหรือมีเครื่องหมายต่างๆ นั่นเองครับ อย่างเช่น เครื่องหมายเท่ากับ question mark ไม่เท่ากับบวกลบอะไรอย่างนี้ครับ ห้ามมีอยู่ในการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ข้อที่ 4 ครับ ห้ามตั้งชื่อตัวแปรที่เป็นคำสงวน หรือคำที่เป็นฟังก์ชันอยู่แล้วครับ อย่างเช่นคำว่า main if int float string include else define อะไรอย่างนี้ครับ ห้ามนำชื่อนี้ไปกลายเป็นชื่อตัวแปรนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ ตัวแปรที่พิมพ์ตัวใหญ่และตัวแปรที่พิมพ์ตัวเล็กนะครับ มีความหมายต่างกัน อย่างเช่น Apple ตัวเล็กไม่เท่ากับ Apple ตัวใหญ่นั่นเองครับ แล้วก็ข้อที่ 6 นะครับ ในภาษา C อนุญาตให้ตั้งชื่อตัวแปรที่มีความยาวสูงสุดได้ถึง 30 ตัวอักษรนั่นเองครับ เพราะว่ากฎในการตั้งชื่อมันมีเยอะนะครับ ก็เลยมีรุ่นพี่คนหนึ่งเลขแต่งกลไว้ดังนี้ครับ อย่าเอาตัวเลขนำหน้า อย่าให้มาตรงกับคำสงวน อย่าให้มีเครื่องหมายลอยนวล ไม่สมควรมีช่องว่างใดๆเลยนะครับ ซึ่งมิตรสหายท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ครับ วิธีการประกาศตัวแปรในภาษา C นะครับ มีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ประกาศด้วยชนิดข้อมูลก่อนนะครับ เว้นวรรค ตามด้วยชื่อตัวแปร แล้วก็ปิดด้วย semicolon ครับ ซึ่งเครื่องหมาย semicolon นะครับ ก็คือตัววอลแหวนในภาษาไทยนั่นเองครับ ส่วนวิธีการประกาศชื่อตัวแปรหลาย ๆ ตัว แต่ว่าชนิดข้อมูลเดียวกันมีดังต่อไปนี้ครับ ให้ประกาศชนิดข้อมูลก่อน แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ซึ่งแต่ละตัวนะครับคั่นด้วยเครื่องหมายลูกน้ำ แล้วก็จบด้วยเครื่องหมาย semicolon นั่นเองครับ ตัวอย่างประกาศตัวแปรในภาษา C มีดังต่อไปนี้ครับ อย่างเช่น ชนิดจำนวนเต็มนะครับ มักจะประกาศเป็น int day นะครับ ซึ่งหมายถึงประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า day ให้เก็บข้อมูลชนิดจำนวนเต็มนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ int price เท่ากับ 15 หมายถึงประกาศตัวแปรที่มีชื่อว่า price นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 15 ซึ่ง price นะครับ เป็นชนิดข้อมูลจำนวนเต็มครับ แล้วก็ int homework นะครับ ส่วนต่อไปนะครับจำนวนจริงได้แก่ float r นะครับ ซึ่งหมายถึงประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า r นะครับ เก็บชนิดข้อมูลจำนวนจริงนั่นเองครับ แล้วก็ double weight เท่ากับ 54.5 หมายถึงการประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า weight นะครับ เป็นชนิดข้อมูลจำนวนจริง ซึ่งเก็บค่า 54.5 นั่นเองครับ float a เท่ากับ 5.0 float radius เท่ากับ 3.14 นั่นเองครับ ต่อไปนะครับชนิดอักขระนะครับ จะใช้คำว่า char ในการประกาศชนิดข้อมูลนั่นเองครับ อย่างเช่น char post นะครับ char gender เท่ากับ m ครับ char check เท่ากับ p นั่นเองครับ ต่อไปนะครับชนิดสายอักขระครับ อย่างเช่น char 7 month เท่ากับ January นะครับ แล้วก็ char 20 text เท่ากับ good morning นั่นเองครับ หลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องตัวสีแดงนะครับ อ่านหมายเหตุด้านล่างต่อไปนี้ครับ หมายเหตุตัวเลขในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ หมายถึงจำนวนตัวอักษรอักขระที่สามารถเก็บได้ เพราะฉะนั้นควรประกาศมากกว่าหรือเท่ากับค่าทางขวามือครับ เรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจกันดีกว่าครับ char 20 text เท่ากับ hello หมายถึงการประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า text มีพื้นที่ในการเก็บทั้งหมด 20 ช่อง ซึ่งเก็บค่า hello ซึ่งมีค่า 5 ช่อง เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงสามารถเก็บค่าตัวนี้ได้ครับ ตัวต่อไปนะครับ char 20 text เท่ากับ hello world หมายถึงการประกาศตัวแปรชื่อว่า text ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 20 ช่องในการเก็บคำว่า hello world นะครับ ซึ่ง hello world นะครับใช้พื้นที่ไปทั้งหมด 11 ช่องนั่นเองครับ H E L L O แล้วก็ช่องว่าง แล้วก็ W O R L D นั่นเองครับ ซึ่งใช้ไป 11 ช่องครับ เพราะฉะนั้นจึงสามารถเก็บค่าได้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ char 20 text เท่ากับ good afternoon everybody นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ สังเกตว่ามันเกิน 20 ตัวนะครับ จึงไม่สามารถเก็บได้นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ต่อไปนี้กันดีกว่าครับ ข้อที่ 1 นะครับ การประกาศตัวแปรและกำหนดค่าต่อไปนี้ถูกต้องตามกฎหรือไม่ ให้น้องๆนะครับ สังเกตแล้วก็ตอบในใจกันก่อนดีกว่าครับ แล้วก็กด pause เมื่ออยากฟังเฉลยเมื่อไหร่ก็กด play นะครับ เรามาฟังเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่ 1 นะครับ int double ถูกต้องตามกฎหรือเปล่าครับคำตอบก็คือ ผิดนะครับ add เพราะอะไรล่ะ เพราะว่า double เป็นคำสงวนนั่นเองครับ ต่อไปครับข้อที่2 char 0เท่ากับ 0 ถูกต้องตามกฎหรือเปล่าครับคำตอบนั้น ไม่ถูกนั่นเอง เพราะอะไรครับ เพราะว่า 0 เป็นจำนวนเต็มครับ แต่ว่า char เก็บข้อมูลเป็นชนิดอักขระครับ ซึ่งคนละประเภทจึงไม่สามารถเก็บได้นั่นเองครับ ข้อที่ 3 นะครับ char 10 text เท่ากับ hello นะครับ ถูกต้องตามกฎหรือเปล่าครับคำตอบก็คือ ถูกต้องนั่นเอง ข้อที่ 4 ครับ char 10 text เท่ากับ good นะครับ ถูกต้องตามกฎหรือเปล่าครับคำตอบก็คือผิดครับ add จริงๆ good ก็ไม่เกิน 10 ตัวอักษรนะทำไมเป็นผิดล่ะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เพราะว่า good มันเป็น single quote นั่นเองครับ ซึ่งไม่ใช่ double quote เพราะฉะนั้นการประกาศชนิดสายอักขระนะครับ ต้องใช้ double quote นะครับ ไม่เช่นนั้นจะผิดแน่นอน ข้อต่อไปนะครับ double contest เท่ากับ 81.230 ถูกต้องตามกฎหรือเปล่าครับคำตอบก็คือ ถูกต้องนั่นเอง ข้อที่ 6 ครับ char first เท่ากับ a ถูกต้องตามกฎหรือเปล่าครับคำตอบก็คือ ผิดนะแอดทำไมล่ะ มันก็ประกาศถูกไม่ใช่เหรอ สังเกตครับ น้องลืมอะไรลงไปครับ ลืม semicolon ใช่ไหมครับ จริงๆต้องมี semicolon นะครับ ถ้าเกิดน้องตอบอาจารย์แล้วน้องไม่ตอบ semicolon จบท้ายจะหักคะแนนแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับ ในการประกาศตัวแปรก็อย่าลืมปิดด้วย semicolon ทุกครั้งด้วยนะครับ มาดูข้อที่ 2 กันดีกว่าครับ จงบอกชนิดข้อมูลที่ใช้ในการเก็บข้อมูลต่อไปนี้นั่นเองครับ เหมือนเดิมครับน้องให้สังเกตแล้วก็ตอบในใจก่อนครับ กด pause เพื่อหยุดแล้วลองคิดดูครับ และกด play นะครับเพื่อฟังเฉลยครับ ข้อที่1นะครับ ปริมาตรของน้ำดื่มจะใช้ชนิดข้อมูลแบบไหนในการเก็บครับ ใช้ชนิดจำนวนเต็มหรือ int ใช่ไหมครับ เพราะว่าน้ำดื่มจะเก็บเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม อย่างเช่น 325 มิลลิลิตร 500 มิลลิลิตร อะไรอย่างนี้ครับ ข้อที่2นะครับจำนวนชนิดบนรถไฟฟ้านะครับ ใช้ชนิดข้อมูลแบบไหนเก็บครับคำตอบก็คือ int นั่นเองจำนวนเต็มครับ ข้อที่3ครับเกรด GPAX ของนิสิตครับ ใช้ชนิดข้อมูลแบบไหนในการเก็บครับ ใช้ float หรือจำนวนจริงนั่นเอง เพราะว่า GPAX จะมีเลขทศนิยมใช่ไหมครับ ข้อที่4นะครับ ร้านอาหารในตึกจุลจักรพงศ์ครับ ใช้ชนิดข้อมูลแบบไหนครับ ใช้สายอักขระนั่นเองครับ หรือ char bracket นั่นเองครับ เพราะว่าร้านอาหารมีมากกว่า 1 ตัวอักษรใช่ไหมครับ ข้อที่5นะครับ สัญลักษณ์สนามแม่เหล็ก B นะครับ ใช้ชนิดไหนในการเก็บครับ ใช้ชนิด char หรือว่าอักขระนั่นเองครับ ข้อ6นะครับ ค่าคงที่โบสมันใช้ชนิดข้อมูลแบบไหนเก็บครับ ใช้ชนิดแบบ float หรือว่าจำนวนจริงนั่นเองครับ เพราะว่ามีทศนิยมนั่นเองครับ ข้อที่3นะครับ จงบอกชนิดข้อมูล ชื่อตัวแปรแล้วก็เขียนคำสั่งกำหนดค่าที่ใช้ในการเก็บข้อมูลต่อไปนี้ครับ ให้น้องๆลองกด pause แล้วก็ลองคิดในใจดูครับ แล้วกด play เพื่อฟังเฉลยครับ เรามาฟังเฉลยกันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่1ครับ ปริมาตรสุทธิของน้ำขวดเท่ากับ 550 มิลลิลิตรครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบไหนครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบจำนวนเต็มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ตัวไหนครับ int ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น int value จึงเท่ากับ 550 แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมาย semicolon นั่นเองครับ ข้อที่2ครับ ชื่อหนังสือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบไหนครับ ชนิด char bracket ใช่ไหมครับ แล้วก็ name ฉะนั้นคำตอบก็คือ char 12 name เท่ากับ Harry Potter นั่นเองครับ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ เลข 12 จริงๆ ไม่จำเป็นต้อง 12 ก็ได้นะครับ เราสามารถใช้ตัวเลขที่มากกว่า 12 ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ขอยกตัวอย่างให้เป็น 12 เพราะว่ามีความยาวทั้งหมดเท่ากับคำว่า Harry Potter พอดีครับ ข้อที่ 3 นะครับ เกรด GPAX ของนิสิตเท่ากับ 3.98 ครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบไหนครับ เป็น float ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็น float grade เท่ากับ 3.98 นั่นเองครับ ข้อที่ 4 นะครับ จงบอกผลลัพธ์จากผังงานที่แสดงผลต่อไปนี้นะครับ ซึ่งจะมีตารางมาให้แล้วก็มีเครื่องหมายผังงานมาให้นะครับ น้องๆจำกันได้ไหมครับว่าผังงานข้างล่างเป็นเครื่องหมายแสดงผลแบบไหนครับ เป็นแบบแสดงข้อมูลส่งออกแบบทั่วไปใช่ไหมครับ ลืมกันหรือยังเอ่ย มาตัวอย่างแรกนะครับ print a นะครับ ผลลัพธ์ที่แสดงออกมาคืออะไรครับ เป็น 1 นั่นเองครับ เพราะว่า a มีค่าเป็น 1 ครับ ข้อต่อไปครับ print c คั่นด้วย b ครับคำตอบที่ได้จะเป็น c 2.3 นั่นเองครับ ก็คือแสดงค่า c ซึ่งมีค่า c ครับ แล้วก็แสดงค่า b ซึ่งมีค่า 2.3 ครับ ข้อต่อไปครับ print d คั่นด้วยช่องว่าง แล้วก็คั่นด้วย c ครับคำตอบก็คือ hello c ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวแปร d มีค่าเป็น hello แล้วก็แสดงค่าช่องว่าง แล้วก็แสดงค่า c ซึ่งมีค่าเป็น c นั่นเองครับ ข้อที่ 4 ครับ print ans c แล้วก็เท่ากับแล้วก็ a บวก b ครับคำตอบที่ได้จะเป็นอะไรครับ ans เว้นวรรค c นะครับ เท่ากับ a บวก b นั่นเอง ซึ่ง a บวก b มีค่าเป็น 3.3 ส่วนตัวแปร c นะครับ มีค่าเป็น c เพราะฉะนั้น ans เว้นวรรคจึงแสดงค่า c แล้วก็เท่ากับ 3.3 นั่นเองครับ ซึ่งมาจาก a บวก b ครับ ลองทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ลองทบทวนตัวเองดู แล้วเจอกันบทต่อไปครับ